เพลงนี้ แม้ว่าเธอไม่มีตัวตน ถึงวันนี้มีใครแค่สักคน จะร้องเพลงให้เธอคนนั้น คิดถึงตาม มาหลายวัน หัวใจเลื่อนลอยทุกวัน จะต้องร้องเพลงที่ไหนกัน อยากหาใครสักคน ให้ฟัง มันจะมีไหม มันจะเจอไหม ว่าส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งความรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน แต่คนธรรมดา ส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไหร่ต้องเหงาอยู่มากมายในทุกนี้ จะไม่เหงา จะไม่ว่าเลย จากที่เคยไม่สนใจใคร อยากจะร้อง ตั้งมากมายแค่ขอใครสักคนที่ได้ฟัง มันจะมีไหมหรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหม ส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งความรักฉันมาแล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน ไม่ต้องนับไปมันก็เลยแค่คนธรรมดาแล้วกันส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไหร่ก็เหงาอยู่มากมายในทุกนี้ เอาเสียงมาเลย ดัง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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือว่า ตอนนี้เนี่ยจะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง คือสาเหตุที่ต้องดึงตัวไว้ก่อนเนื่องจากว่าคือก่อนที่พี่จะกล่าวปิดงานเนี่ยถ้าให้หนูสองคนลงไปเกรงว่าจะเหลือแต่ผู้บริหาร ทันใดนั้น รบกวนนิดนึงยืนอีกหน่อย
ครับ
ช่วยเจ๊หน่อย
ได้เลยครับ
ให้แขกยังอยู่เพราะถ้าหนูลงไปปั๊บงานจะเหมือนแบบเก็บเก้าอี้ได้เลยอ่ะ
อยู่แล้วแฟนคลับ
นึกออกไหม
AF น่ารัก
เออรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานหนูมาทันที่เห็นเขาแข่งทานเกี๊ยวกุ้ง
ทันครับ
ทันครับโอ้โหแบบสุดยอดมากคนพานโอ้ชอบมากเลยเก่งเก่งเก่ง
กันไหม
แบบโอ้โหแบบ อร่อยมาก
อารมณ์ได้ไหนลองเป็นแบบมิสเตอร์แซมหน่อย
ขออีกรอบขออีกรอบเดี๋ยวก๊อปปี้ก่อน
โอ้ชอบมาก
Are you ready?
เฮ้ย
ไอ้นี่ครับตัวเล็กๆที่กินเนี่ย
ใช่แล้วก็อย่างนี้ เลย เฮ้ยทำไมฉันทำไม่เห็นมีใครกรี๊ดเลยอะ โอ้ดีดีเนาะแบบเวลาเราทำอะไรแล้วก็มีคนกรี๊ดเป็นกำลังใจเนาะ
ครับผม
นี่ฝันเด่นต้องกลับเลยนะ เนื่องจากว่าจะอยู่ค้ำไม่ได้อายมากไม่เคยดังคือไม่เคยมีชื่อเสียงแบบเท่าคชากับเต๋าอะ
โอ้โห
จริงๆสมัยเป็นฝันดีฝันเด่นนะมียายแก่ๆถือเชียนหมากมาสองคนมารอฟังเพลงมานะเอาขอบคุณฝันดีฝันเด่นนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะในสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นอกจากคชากับเต๋าแล้วมีใครอีกใครรู้ อะ
ต้นเฟรมเจมส์ครับผม
รู้ไหมถ้าเป็นน้อยแต่มีต้นอะไรนะเป็นเฟรนอะไรนะ
อ๋อ พี่ต้นเฟรมแล้วก็เจมส์ครับ
รู้ต้นเฟรมเจมแล้วก็แหมต้นเป็นเฟรนอะไร คชาเต๋าต้น เจม เฟรมรู้ก็ต้องติดตามนะคะในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ สะพานหัวช้างอะไรเลยไม่ ลานพักพารากอนโอเคล่ะสะพานหัวช้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็เลยไปอีกหน่อยนึง นะ
ครับผม
ต้องมาแข่งกันเพราะว่าเป็นคือการแข่งกินแบบระดับชาติเลยคือเราได้ตัวแทน4คนฝ่ายชายแล้วก็4คนฝ่ายหญิงแล้วทันใดนั้นวันที่ 11 กุมภาพันธ์เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ระดับนานาชาติหนูต้องช่วยลุ้นด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของใจล้วนๆ
ฮะ
เอาก่อนจะบ๊ายบายกันฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ครับก็ฝากงานวันที่ 11 ด้วยนะครับผมไปร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยนะครับเยอะๆนะครับถ้าหากเห็นคนไทยเป็นแชมป์เนี่ยกินเกี๊ยวกุ้งนะครับผมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับรับรองว่าชนะแน่นอนครับคนไทยครับ
ถามนิดนึงสิสองคนเนี่ยคชากับเต๋าเนี่ยเคย
ครับ
ครับ
ทานเกี๊ยวกุ้งของ CP เนี่ยเยอะที่สุดกี่ตัวกี่ถ้วย
ในวันเดียวเหรอครับมื้อเดียว
ในวันเดียว
มื้อเดียวหรือว่าวัน
ฉันนับเป็นเดือนละมั้งจะก็เอาวันเดียวมื้อเดียวสิ
อะไรนะครับ
หลอน นับเป็นเดือนก็ได้เป็นพันกว่าตัวเลยสิถ้าสมมติทานทุกวันหมายถึงว่า
ผมจำไม่ได้ครับผมกินทุกวันอะไรเงี้ยฮะ
เน่ โอ้โห ผู้บริหาร น้ำตาไหล ชัดมากแล้วพี่กระชาล่ะคะ
ก็อยู่ในบ้านก็กินด้วยกันนะครับผม
นี่ ดีนะเนี่ย
อะไรครับเดี๋ยวกินเกี๊ยวกุ้งครับกินเกี๊ยวกุ้ง
ดีนะ สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะกับงาน CP Biggest Eater Competition 2011 และ 2012 เป็นไงสำเนียงเจ๊
เป๊ะมากครับ
Well
12 ประมาณนั้นนี่นะเดี๋ยวเราสามคนไปพร้อมกันแล้วเดี๋ยวพี่ขอขึ้นรถตู้ด้วยพี่อยากมีแฟนคลับล้อม
ฮะ ได้ครับ
ได้พี่
แล้วใครคิดว่าอยากจะไถ่ชีวิตโคกระบือก็ช่วยมาขอลายเซ็นหน่อยนะคิดว่าทำบุญน่ะเนาะ